สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเอกอุบลรถสวยนะครับ ขออนุญาตรีวิวมอเตอร์ไซค์ในตำนานน่ารักน่ารักกันบ้างนะครับผม นี่คือ YAMAHA MIO Generation แรกเลยนะฮะ ตัวแรกเลย นะครับผม ตัวนี้เป็น Amore นะครับ Mio Amore ตัว Gen แรกเนี่ยจะมีสติกเกอร์หลายแบบนะครับ จะมีลายจีน แล้วก็มีอะไรอีกอะ Amore มีเยอะอยู่ครับผม ลวดลายสติกเกอร์ เยอะแยะมากมายนะครับ หลายสีสันให้เลือกเลยทีเดียวนะครับ เหตุผลที่ผมเอา Mio มารีวิวเพราะว่า มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกครับ ในสมัยนั้นที่ ตัวผมเองยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็เห็นเขาเปิดตัวนะครับ มัน <laughs> สเปค มันโดนใจ มันใช่เลย แต่ว่าเราไม่มีปัญญาซื้อนะฮะ ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ ยังเรียน ยังนั่งรถสองแถวไปเรียนอยู่นะฮะ ก็เลย วันนี้มีโอกาสได้ครอบครองเป็นเจ้าของครับ เอามารีวิวโชว์สักหน่อยนะฮะ <laughs> แบ่งปันได้นะครับ ใครอยากได้ ผมพร้อมแบ่งปันนะฮะ แต่ว่า ในใจลึกๆก็ปั้นมาเยอะอยู่ เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ เอาไว้ขับไปตลาด ขับใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถือว่าโอเคสะดวกคล่องตัวเลยนะครับ โช้คหลังผมใส่ YSS นะครับ ของแท้นะฮะ ของแต่งก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้แต่งอะไรมากครับ เพราะว่าคันนี้ได้มือสองมา รู้สึกว่าจะเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ เบาะผมหุ้มใหม่ ปกติตัวจริงเบาะเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะฮะตัวนี้ แต่ว่ารถในเมื่อรถมันเป็นโทนดำผมอยากได้ดำหมดก็เลยสั่งเป็นดำแล้วก็คาดแดงนิดนึงนะฮะ แต่ส่วนมากที่เขาฮิตๆกันจะเป็นสีเทา ตะกร้าตรงนี้ผมใส่มาใหม่ ใส่ของได้เยอะอยู่นะ ใส่เบียร์ได้2ขวดเลย ขวดใหญ่ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ผมเอาโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งใส่ไว้ เลขไมล์ถือว่าผมได้มาค่อนข้าง ไมล์น้อยนะฮะ คันนี้แค่ 19,000 เองครับผม ไมล์แท้ด้วย รถไม่ค่อยได้วิ่งนะฮะคันนี้ แม็กผมลงใหม่นะครับ พยายามทำให้มันคืนสภาพสู่ ยุคนั้นให้มากที่สุด ตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กนะฮะในยุคนั้น ประมาณนี้นะฮะ คันนี้ผมได้รถเป็นรถมือเดียวมามีเล่มพร้อมด้วยนะครับ แต่ว่าภาษีขาดเกิน ผมต้องจดทะเบียนใหม่ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะฮะ ตะกร้ามีมานะครับ ไล่น็อตบ้างนะครับ แม็กลงใหม่จานดิสไล่น็อตไล่อะไรก็ว่ากันไป ทำมาก็เยอะเหมือนกันซื้อมาก็ราคา ได้มาก็สู้ราคามาเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน <laughs> คันนี้ผมได้มานะครับ เอามาให้ดูครับความฝันในวัยเด็กนะฮะ Generation ที่ 1 ตัวแรกของ YAMAHA MIO นะครับ โอเค แบ่งปันกันไปนะครับเปิดราคาเลยแล้วกัน นะครับขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ผมก็จะเก็บสะสมรักษาไว้ดีไม่ดีจะหาซื้อเพิ่มอีกนะฮะ มันเป็นเครื่องยนต์สายพานนะฮะที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะครับ ราคาผมเปิด แพงนะผมขายแพงเลยแหละคันนี้ 19,900 บาทนะครับขอราคานี้เลยนะครับได้ราคานี้ผมปล่อยนะครับ ราคานี้ผมโอนให้นะครับจดทะเบียนให้ใหม่ตีทะเบียนให้ใหม่เลยจดทะเบียนใหม่เพราะว่าภาษีมันขาดเกินนะครับ 19,900 บาท สนใจก็ ทักมาครับกริ้งกลางมาเบอร์เดิม 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับ Mio Generation แรกตัวแรกนะฮะ Rare Item เลย 19,900 บาทขายได้ขายขายไม่ได้ผมเก็บครับคันนี้สะสมนะฮะ โอเคครับ EP นี้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ จบกันไปกับ Mio Gen แรกนะครับท่านใดสนใจ นะครับ 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถสวยๆ มารีวิวให้ดูให้ชมกันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขอให้สวยเดี๋ยวผมหามารีวิวให้ดูไม่ซื้อไม่ว่าดูไว้ติดตามกันไว้นะครับดูไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางว่าเพราะว่าผมจะพาดูรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นว่า มันมีจุดสังเกตที่เราควรจะดูอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับกดติดตามไว้เลยครับแล้วเจอกันใน EP ต่อๆไปลาไปก่อนสวัสดีครับ